สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ยายดาวจะพามาเฮ็ดแกงไก่นะคะ ทุกคนทำง่ายๆนะคะเนาะ พริกแกงยายดาวกับปั่นเอาเด้อพี่น้องค่ะใส่อัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะปิเนาะหอมแดงนะคะ ทุกคนเกลือ กับชูรสนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อย่าใส่กะปิไปด้วยเด้อมันเลยดำจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักยายดาวล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นผักรวมนะคะ มีผักชีลาว ผักอันผักกาดกวางตุ้งเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ดอกกระหล่ำจักหน่อยค่ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะกับข้าวมื้อนี้เฮ็ดง่ายๆเนาะ ยายดาวก็จะใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่ไปแล้วก็จะใส่ นะคะ พริกแกงนะคะทุกคน คั่วกันเนาะเดี๋ยวจะได้เอาน้ำมาใส่จักหน่อยกันได้จะเติมน้ำพอได้คั่วกันเนาะทุกคนเนาะ เติมน้ำลงไปค่ะ จะเอามาคั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะทุกคนเนาะว้าย หม้อมันลื่นหม้อมันลื่น นี่ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนมานี่ เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ไก่ยายดาวกระคั่วเริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำเด้อค่ะ เนาะทุกคน เติมน้ำ ไก่สุกแล้วเติมน้ำถ้ามันเดือดอีกเทื่อยายดาวจะเติมผักเนาะค่ะทุกคนค่ะทีนี้ ถ้าจะข้าวจ้า เดือดได้ที่แล้วทุกคน ปรุงง่ายๆนะคะยายดาวก็จะใส่ผงชูรสเนาะค่ะเนาะ กะเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะของยายดาวมันหม้อใหญ่เนาะ นี่ค่ะเกลือนะคะทุกคนใส่ลงไปนะคะกะเอานะคะ แล้วรอชิมดูก่อนก็ได้ทุกคนนี่เราจะใส่ผักแล้วนะคะเติม เกลือเติมชูรสไปแล้วเนาะ ใช้มือหยิบเลยทุกคน ใส่ผักลงไปนะคะ ชีลาวเนาะ ต้นหอมก็มีนะคะผักรวมทุกคนจ้ะ กินถึงเย็นน่ะทุกคน เข้าครัวบ่อยๆมันก็ร้อนเนาะยายดาวทำทีเดียวกินถึงเย็นเลยค่ะ อันนี้กลางวันนะยายดาวเบรกมาทำกับข้าวหนึ่งชั่วโมงเนาะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาช้อนคนๆนะคะ มือเดียว ไม่มีผู้ช่วย ใส่ข้าวคั่วด้วยก็ได้นะ มักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าวคั่วลงไปนำก็ได้ นี่แหละค่ะ ซื้อเพิ่นมันก็บ่แซ่บนะคะยายดาวก็เลยต้อง สละเวลา หนึ่งชั่วโมงนะคะนี่เนื้อไก่ทุกคนค่ะ เนาะ เอาน้ำท่วมยายดาวก็จะ นี่แหละค่ะ รอสักพักนะคะเนาะ นี่ค่ะ ปรุงตามใจชอบนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันสุกจ้าบัดนี้ นี่เนาะค่ะทุกคนแกงไก่ยายดาวก็สิได้ที่ละเด้อพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อกินนำกันจ้า แกงไก่ใส่ผักรวมเนาะค่ะผักกาดต้นหอมนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราซิมปรุงรสตามใจชอบเนาะพี่น้องเนาะไปยายดาวพาไปตักใส่ถ้วยเลยค่ะบัดนี้ สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อกินนำกันพี่น้อง ปรุงตามใจชอบนะคะทุกคนนี่แหละค่ะ แกงไก่ใส่ผักรวมยายดาวเนาะค่ะเนาะ พี่น้องใส่ข้าวคั่วนำก็ได้เด้อมื้อนี้ของยายดาวเบิดเนาะค่ะ ปกติยายดาวก็ใส่แหละมักใส่ พายุไก่มาเด้อมากินนำยายดาวจ้า แล้ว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 กับข้าว นี่ อายออกฮ้วนหวนทุกคนจ้า จ้าคลิปนี้ยายดาวก็ไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ